สวัสดีก้มสวัสดีครับ สวัสดียามเช้า เพื่อนๆ ที่รักทุกคนครับ ก็ วันนี้พามาดู ต้นมะเขือเทศนะครับ ที่เราปลูก นะก็ปลูกเล่นไว้หลังบ้านนะฮะ ก็จะเป็นมะเขือเทศสีดานะครับ ที่จะให้ดูวันนี้เนี่ยไม่ใช่จะให้ดูมะเขือเทศอะไรมากมายนะครับ แต่จะพามาดูนี่ อยู่ดีๆก็ขาดนะครับ นะ ต้นมะเขือเทศของเรานะครับ ถูกตัดขาดไป มันเกิดจากอะไร นะฮะ วันนี้จะมาบอกว่า คือศัตรูพืชเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ มันไม่ใช่มีแค่หนอนเพลี้ยนะครับ เชื้อราอันนั้นมันจะเป็นศัตรูทางตรงนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันจะเป็นศัตรูทางอ้อม นะฮะดูอาจจะไม่เกี่ยวนะครับ แต่มันเกี่ยวนะครับ และก็ร้ายแรงกว่าซะด้วยนะครับ ก็คือเราจะต้องระวังนะฮะ นี่จะเป็นฝีมือของนกนะครับ นกกระจอกที่มันอาศัยอยู่แถวบ้านนั่นแหละ นะครับ ถ้าเป็นต้นเล็กๆนะครับ ที่เราปลูกนะไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าผักนะครับ ต้นอ่อนนะฮะ มะเขือเทศหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราปลูกไว้นะครับ นกกระจอกพวกนี้เนี่ยมันจะเข้ามา เด็ดนะครับอันนี้อย่างต้นที่มันตรงเนี้ย มันก็เด็ดตรงกลางลำต้นเลยนะครับ มันก็ไม่ได้กินนะครับ มันเด็ดเฉยๆหรือว่ามัน อาจจะลองดูก็ได้ว่ามันกินได้ไหมนะครับ มันเด็ดมันคือหัก นะครับ นี่เราต้องระวังนะครับ คือบางทีเราไม่รู้นะครับ ว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรว่าอยู่ดีมันก็หัก นะฮะคือมันเกิดจากนก ที่บอกได้นะครับ ก็คือเราเห็นกับตานะครับ ใน ตอนที่มันเด็ดนะครับ มันมาปุ๊บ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  กัดต้นก้าน แล้วก็หักเอาถ้ามันกินได้มันก็จะกิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องป้องกันนะครับ คือสำหรับต้นกล้าผักเนี่ยก็จะต้องหาสแลนมากั้นนะครับ หรือว่าหาตะข่ายเนี่ยมากั้นข้าง นะฮะแล้วก็สำหรับผมเนี่ยปลูกใน แปลงแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าจะป้องกันก็ อาจจะต้อง เอา ตะข่ายมากั้น นะครับ เพื่อให้ นกเนี่ยมันเข้ามาไม่ได้ นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งที่เราถ้าเราไม่มีตะข่ายนะครับ ไม่อยากจะลงทุนเพิ่มไม่อยากจะเสียเงินซื้อตะข่ายมากั้น ก็ อนุบาลต้นกล้าพวกนี้เนี่ย ก่อนที่จะลงแปลงเนี่ยให้มัน แข็งแรง กว่านี้นะครับให้ก้านมันใหญ่กว่านี้ ใหญ่ที่ว่าแบบนกเนี่ยไม่สามารถที่มากัดแทะมันได้ นะครับ ก็ นี่เป็นอีกหนึ่งปัญหานะครับที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับมัน ดูอาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับแต่มันก็เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็ร้ายแรงกว่าที่เราคิด นะฮะก็ลองเอาไปปฏิบัติดูนะครับสำหรับเรื่องนี้ นะครับสำหรับวันนี้ แค่นี้ก่อนนะครับในตอนหน้า มีเรื่องราวดีอะไรนั้นติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้สายก้มสวัสดีครับ